สวัสดีครับต๋อมโกสัมพีครับวันนี้ เดี๋ยวผมมีเหรียญนะครับ พระเกจิสาย ภาคอีสานนะครับ หนึ่งเหรียญมาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เหรียญนี้ก็คือ เหรียญหลวงปู่ผางนะครับวัด ประสิทธิธรรม จังหวัดอุดรธานีนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเกิดดับนะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2545 นะครับเหรียญนี้เนี่ยเป็นเหรียญรุ่นที่2นะครับของท่าน นะครับ ซึ่ง ขนาดเหรียญนะครับก็ จะ ประมาณนะครับ เหรียญ1บาทนะครับ ซึ่งอาจจะ ใหญ่กว่าเหรียญ1บาทนิดหน่อยนะครับแต่เมื่อเทียบกับเหรียญ5ก็จะเล็กกว่าอยู่ นะครับ ซึ่ง เหรียญหลวงปู่ผางนะครับ ปริปุณโณนะครับ วัดประสิทธิธรรมนะครับ บ้านดงเย็นนะครับอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี รุ่นเกิดดับ เหรียญนี้มีขนาดความกว้างนะครับ 1.95 เซนติเมตร สูง 1.25 เซนติเมตร เหรียญก็มีรูปลักษณะเป็นรูปไข่นะครับไม่มีหูห่วงนะครับ เป็นรูป เหรียญ ปั๊มนะครับลอยขึ้นมาไม่มีหูห่วงเลยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะของเหรียญกัน ลักษณะของเหรียญก็ จะเป็น รูป นะทรงรีนะครับหรือเขาเรียกว่ารูปไข่ แล้วก็ มีสันนูนขึ้นมานะครับรอบเหรียญ ด้านในก็จะมีหลวงปู่ผาง แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็น ตัว อักษรนะครับเขียนว่า หลวงปู่ผาง ปริปุณโณนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ลมดำ นะครับ หรือทองแดง ออกผิวรุ้งๆหน่อยนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะ มีรูปลักษณะ เป็นสันนูนขึ้นมา สันนูนขึ้นมารอบ ขอบเหรียญ ด้านในก็จะมีตัวหนังสือนะครับล้อมรอบ ซึ่งเขียนว่า รุ่นเกิดดับนะครับ อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี นะครับ บ้านดงเย็น นะครับด้านนี้ก็เป็นวัดป่า ประสิทธิธรรมนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น มีเลขนะครับ มีเลขอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็ จะมีเป็น น่าจะเป็นลายมือนะครับของ ชื่อหลวงปู่นะครับลายมือชื่อหลวงปู่ นะครับ ซึ่ง น่าจะอ่านว่า เดี๋ยวนะครับขออนุญาตก่อนนะครับ น่าจะอ่านว่าพอลอ นะครับ ผาง ปริปุณโณนะครับ น่าจะอ่านว่าหลวงพ่อผางปริปุณโณนะครับเป็นน่าจะเป็นลายมือของท่าน ส่วนด้านในก็จะมีเลข 5.4.4.5 นะครับ นี่คือลักษณะ คร่าวๆนะครับของเหรียญนี้ ถ้าผมมีข้อมูล เพิ่มเติมนะครับจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้ ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน ครั้งนี้ก็ ถ้าผมพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ถ้า ทุกท่านสงสัยหรืออยากดูเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ผมก็มีเท่านี้สวัสดีครับ